ตั้งแต่ที่ไม่มีคุณชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเขาเนี่ยคิดถึงเราบ้างไหมอ่ะมาจ้าเรานะคะ จะไปเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันเลยคนที่คุณอยากถามถึงนะคะ ได้มาแล้วหนึ่งใบนะคะ ดูซิแม่หมอขออีกสี่ใบจ้า โอเค ตั้งแต่วันที่ไม่มีคุณนะคะ ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสิบเหรียญ เก้าถ้วยนะจ๊ะ Strength อ่าสุดท้ายเป็นเลยเจ็ดถ้วย อ่าใต้สำรับนะคะเป็น Page of Wands แม่หมอมองว่าคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ไม่รู้จักพอนะ ไม่รู้จักหยุดอะไรเงี้ยอาจเป็นคนที่ค่อนข้างมีมีตัวเลือกแล้วก็เป็นคนที่มีความคาดหวังในความรักอย่างเงี้ยค่อนข้างสูงต้องการเฟ้นหาคนที่จะที่ตัวเองนี่นี่แบบว่าชอบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีความเจ้าชู้ก็จริงนะแต่เมื่อจบจากคุณไปใช่ไหมแม่หมอว่าเขาแอบมีความเสียใจเหมือนกันค่ะมีความเสียใจมีความใจหายที่ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงต้องล่มลงอะไรแบบนี้นั่นเองถึงเขาจะมีตัวเลือกอะไรอื่นๆมากมายนะแต่ว่าเชื่อได้เลยว่าไม่มีใครเนี่ยนะคะที่เหมือนคุณคือเหมือนกับเขาก็ให้คุณเป็นที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าก็แต่ตัวเองก็ยังมีความเจ้าชู้ยังมีความไม่หยุดหย่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่ไม่มีคุณเนี่ยนะคะเขาก็ค่อนข้างเสียใจนั่นแหละเอ่อค่อนข้างแบบผิดหวังผิดหวังแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังคงหาหาคนอื่นหาตัวเลือกหาใครที่เพื่อที่จะมาทดแทนให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลานั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยเมื่อเขาคิดอย่างนี้นะคะก็หมายความว่าเขาเนี่ยนะคะต้องคิดถึงคุณแน่นอนจ้าสำหรับชาว Random นี้ค่ะ